กลิ่นเขาออกหลายๆ แล้ว เฮาก็เอาน้ำตาลใส่ค่ะ ปุกจำปาคำใส่น้ำตาลทรายขาวเนาะค่ะเนาะ ถ้วยครึ่ง กลิ่นเขาออกหลายๆ แล้ว เฮาก็เอาน้ำตาลใส่ค่ะ ปุกจำปาคำใส่น้ำตาลทรายขาวเนาะค่ะเนาะ ถ้วยครึ่ง สีก็จะออกมาสวยงามมากเนาะค่ะเนาะ ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ รอให้น้ำเดือดค่ะ นี่เสร็จแล้วค่ะ ปุกจำปาคำก็รอให้เย็นเนาะค่ะเนาะ แล้วก็เนาะค่ะเนาะ ก็จะหวานละมุนพอดีเนาะค่ะ เฮาบ่ต้องเอาหวานหลายค่ะ กะว่าใส่น้ำแข็งแล้วหวานพอดีพอดี บ่ต้องหวานมากเนาะค่ะเนาะ เราดีมากเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ธรรมชาติมากๆ ค่ะ สีก็จากธรรมชาติ จากใบเตยแท้ๆ เนาะค่ะเนาะ ใบเตยหอมเด้อจ้ะ ใบเตยจะมีสองแบบคือค่ะ สายเนาะค่ะเนาะ เรากะว่าต้มใบเตยเนาะค่ะเนาะ น้ำใบเตยเนาะค่ะเนาะ ที่เฮาปั่นเจ็ดแปดใบเนาะค่ะเนาะ ลงไปบ่ต้องใส่หลาย ดับกระหายเนาะค่ะเนาะ หวาน หอม ละมุนอ่อนๆ เด้อจ้าเด้อ ปุกจำปาคำกะได้นำน้ำใบเตยเนาะค่ะเนาะ ที่เฮาปั่นเจ็ดแปดใบเนาะค่ะเนาะ ลงไปบ่ต้องใส่หลาย คลิปวิดีโอ ถ้าขึ้นโฆษณาให้ก็รับชมจนจบแล้วก็ชมโฆษณาให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดี ต้มเนาะค่ะเนาะ อันดับแรกเฮาก็ต้มตั้งน้ำ ตั้งน้ำเดือดๆ เนาะค่ะ ดีมากเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ธรรมชาติมากๆ ค่ะ สีก็จากธรรมชาติ จากใบเตยแท้ๆ เนาะค่ะเนาะ ใบเตยหอมเด้อจ้ะ ใบเตยจะมีสองแบบคือเนาะค่ะเนาะ ก็จะหวานละมุนพอดีเนาะค่ะ เฮาบ่ต้องเอาหวานหลายค่ะ กะว่าใส่น้ำแข็งแล้วหวานพอดีพอดี บ่ต้องหวานมากเนาะค่ะเนาะ เราจ้าเด้อ สีจะไม่เขียวมากเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าปุกจำปาคำกะแบ่งเอาใบเตยส่วนหนึ่ง ดับกระหายเนาะค่ะเนาะ หวาน หอม ละมุนอ่อนๆ เด้อจ้าเด้อ ปุกจำปาคำกะได้นำมากรอกใส่เหยือกได้หนึ่งเหยือกค่ะ เอาไว้ดื่มเนาะค่ะเนาะ เอาน้ำแข็งมาใส่แล้วก็ดื่ม ชื่นใจมาก กลิ่นเขาออกหลายๆ แล้ว เฮาก็เอาน้ำตาลใส่ค่ะ ปุกจำปาคำใส่น้ำตาลทรายขาวเนาะค่ะเนาะ ถ้วยครึ่งนะคะ ย้ำว่าไม่ต้องใส่เยอะเนาะค่ะเนาะ น้ำใบเตยที่เป็นสีไม่ต้องใส่เยอะ เพราะว่าถ้าใส่เยอะจะเกิดการเหม็นเขียวได้เนาะค่ะเนาะ แล้วก็ดีมากเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ธรรมชาติมากๆ ค่ะ สีก็จากธรรมชาติ จากใบเตยแท้ๆ เนาะค่ะเนาะ ใบเตยหอมเด้อจ้ะ ใบเตยจะมีสองแบบคือต้มเนาะค่ะเนาะ อันดับแรกเฮาก็ต้มตั้งน้ำ ตั้งน้ำเดือดๆ เนาะค่ะ ย้ำว่าไม่ต้องใส่เยอะเนาะค่ะเนาะ น้ำใบเตยที่เป็นสีไม่ต้องใส่เยอะ เพราะว่า ถ้าใส่เยอะจะเกิดการเหม็นเขียวได้เนาะค่ะเนาะ แล้วก็ฝุ่นของใบเตยเนาะค่ะเนาะ เวลาต้มจะได้บ่มีฝุ่นหลายเนาะค่ะเนาะ ปุ๊กจำปาคำก็จะกะเอาเนาะค่ะเนาะ น้ำตาลกะน้ำตาลเด้อค่ะ ย้ำว่าไม่ต้องใส่เยอะเนาะค่ะเนาะ น้ำใบเตยที่เป็นสีไม่ต้องใส่เยอะ เพราะว่าถ้าใส่เยอะจะเกิดการเหม็นเขียวได้เนาะค่ะเนาะ แล้วก็ผักอย่างอื่นเนาะค่ะเนาะ เราก็ย้ายลงมาปลูกในกระถางไว้พอได้ใช้เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ปุ๊กจำปาคำได้เหยือกใหญ่ๆ นี่ค่ะ เอาความหอมเนาะค่ะ นี่ค่ะ ถ้าต้มใบก็จะเป็นออกสีนิดเดียวเนาะค่ะเนาะ แต่ปุ๊กจำปาคำอยากจะได้สีเพิ่มก็เลยเติม กะได้เอาลงมาปลูกในกระถางนำเนาะค่ะเนาะ อยากจะปลูกผักอย่างอื่นด้วยเนาะค่ะเนาะ ปุ๊กจำปาคำก็เลยรื้อเอาต้นใบเตยเนาะค่ะเนาะ ใบเตยธรรมชาติของคนไทยเราเนาะค่ะ มีปลูก สีก็จะออกมาสวยงามมากเนาะค่ะเนาะ ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ รอให้น้ำเดือดค่ะ นี่เสร็จแล้วค่ะ ปุ๊กจำปาคำก็รอให้เย็นเนาะค่ะเนาะ แล้วก็เนาะ เฮาก็ล้างใบเตยดีๆ สะเด็ดน้ำออกเนาะค่ะเนาะ แล้วก็เอาใบเตยสดๆ นี่แหละค่ะ ลงไปต้มเนาะค่ะเนาะ แต่สีเขาจะบ่เขียวมากมายเด้อ ผักอย่างอื่นเนาะค่ะเนาะ เราก็ย้ายลงมาปลูกในกระถางไว้พอได้ใช้เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ปุ๊กจำปาคำได้เหยือกใหญ่ๆ หนึ่งเนาะค่ะเนาะ ก็จะหวานละมุนพอดีเนาะค่ะ เฮาบ่ต้องเอาหวานหลายค่ะ กะว่าใส่น้ำแข็งแล้วหวานพอดีพอดี บ่ต้องหวานมากเนาะค่ะเนาะ เรามากเนาะค่ะเนาะ ใบเตยธรรมชาติของคนไทยเราเนาะค่ะ มีปลูก หลายๆ บ้านก็จะปลูกไว้เนาะค่ะเนาะ ปุ๊กจำปาคำก็เห็นประโยชน์เนาะค่ะเนาะ ซึ่งปลูกไม่ได้เยอะอยู่บนระเบียงบ้านเนาะค่ะเนาะ ปุ๊กจำปาคำไปรื้อเพื่อที่จะปลูกเอาความหอมเนาะค่ะ นี่ค่ะ ถ้าต้มใบก็จะเป็นออกสีนิดเดียวเนาะค่ะเนาะ แต่ปุ๊กจำปาคำอยากจะได้สีเพิ่มก็เลยเติมใบเตยหอมกับใบเตยที่ใช้นำมาไหว้พระเนาะค่ะเนาะ เพิ่นจ้าเด้อ สีจะไม่เขียวมากเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าปุ๊กจำปาคำกะแบ่งเอาใบเตยส่วนหนึ่งมากรอกใส่เหยือกได้หนึ่งเหยือกค่ะ เอาไว้ดื่มเนาะค่ะเนาะ เอาน้ำแข็งมาใส่แล้วก็ดื่ม ชื่นใจมาก ดีมากเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ธรรมชาติมากๆ ค่ะ สีก็จากธรรมชาติ จากใบเตยแท้ๆ เนาะค่ะเนาะ ใบเตยหอมเด้อจ้ะ ใบเตยจะมีสองแบบเลยเนาะค่ะเนาะ เฮากะบ่ต้องให้เสียของเนาะค่ะเนาะ ใบเตยที่รื้อลงมาเนาะค่ะเนาะ เราก็เอามาต้มน้ำใบเตยดื่มเย็นๆ คลายเตยเนาะค่ะเนาะ เฮากะบ่ต้องให้เสียของเนาะค่ะเนาะ ใบเตยที่รื้อลงมาเนาะค่ะเนาะ เราก็เอามาต้มน้ำใบเตยดื่มเย็นๆ คลายค่ะเนาะ เฮาก็ล้างใบเตยดีๆ สะเด็ดน้ำออกเนาะค่ะเนาะ แล้วก็เอาใบเตยสดๆ นี่แหละค่ะ ลงไปต้มเนาะค่ะเนาะ แต่สีเขาจะบ่เขียวมากมาย คลิปวิดีโอ ถ้า ขึ้นโฆษณาให้ก็รับชมจนจบแล้วก็ชมโฆษณาให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดี มื้อนี้ปุ๊กจำปาคำก็ได้ไปรื้อใบเตยข้างบนเนาะค่ะเนาะ ที่อยู่บนระเบียงบ้านค่ะ เพื่อที่จะปลูกผักอย่างอื่นเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าใบเตยหอมกับใบเตยที่ใช้นำมาไหว้พระเนาะค่ะเนาะ เพิ่นเอาความหอมเนาะค่ะ นี่ค่ะ ถ้าต้มใบก็จะเป็นออกสีนิดเดียวเนาะค่ะเนาะ แต่ปุ๊กจำปาคำอยากจะได้สีเพิ่มก็เลยเติมเอาความหอมเนาะค่ะ นี่ค่ะ ถ้าต้มใบก็จะเป็นออกสีนิดเดียวเนาะค่ะเนาะ แต่ปุ๊กจำปาคำอยากจะได้สีเพิ่มก็เลยเติมเอาความหอมเนาะค่ะ นี่ค่ะ ถ้าต้มใบก็จะเป็นออกสีนิดเดียวเนาะค่ะเนาะ แต่ปุ๊กจำปาคำอยากจะได้สีเพิ่มก็เลยเติมน้ำใบเตยเนาะค่ะเนาะ ที่เฮาปั่นเจ็ดแปดใบเนาะค่ะเนาะ ลงไป บ่ต้องใส่หลาย คลิปวิดีโอ ถ้า ขึ้นโฆษณาให้ก็รับชมจนจบแล้วก็ชมโฆษณาให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีเลยเนาะค่ะเนาะ แช่เย็นไว้ให้คนในบ้านได้ดื่มด้วยเนาะค่ะเนาะ ใส่น้ำแข็งแล้วก็ดื่มเย็นๆ ดับกระหาย คลายร้อนได้ คลิปวิดีโอ ถ้า ขึ้นโฆษณาให้ก็รับชมจนจบแล้วก็ชมโฆษณาให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ เลยเนาะค่ะเนาะ เฮากะบ่ต้องให้เสียของเนาะค่ะเนาะ ใบเตยที่รื้อลงมาเนาะค่ะเนาะ เราก็เอามาต้มน้ำใบเตยดื่มเย็นๆ คลายดับกระหายเนาะค่ะเนาะ หวานหอมละมุนอ่อนๆ เด้อจ้าเด้อ ปุ๊กจำปาคำกะ ได้นำมาฝุ่นของใบเตยเนาะค่ะเนาะ เวลาต้มจะได้บ่มี ฝุ่นหลายเนาะค่ะเนาะ ปุ๊กจำปาคำก็จะ กะเอาเนาะค่ะเนาะ น้ำตาลกะน้ำตาลเตยเนาะค่ะเนาะ เฮากะบ่ต้องให้เสียของเนาะค่ะเนาะ ใบเตยที่รื้อลงมาเนาะค่ะเนาะ เราก็เอามาต้มน้ำใบเตยดื่มเย็นๆ คลายนะคะ ย้ำว่าไม่ต้องใส่เยอะเนาะค่ะเนาะ น้ำใบเตยที่เป็นสีไม่ต้องใส่เยอะ เพราะว่า ถ้าใส่เยอะจะเกิดการเหม็นเขียวได้เนาะค่ะเนาะ แล้วก็เลยเนาะค่ะเนาะ แช่เย็นไว้ให้คนในบ้านได้ดื่มด้วยเนาะค่ะเนาะ ใส่น้ำแข็งแล้วก็ ดื่มเย็นๆ ดับกระหาย คลายร้อนได้เลยเนาะค่ะเนาะ เฮากะบ่ต้องให้เสียของเนาะค่ะเนาะ ใบเตยที่รื้อลงมาเนาะค่ะเนาะ เราก็เอามาต้มน้ำใบเตยดื่มเย็นๆ คลายค่ะ ค่ะ ย้ำว่าไม่ต้องใส่เยอะเนาะค่ะเนาะน้ำใบเตยที่เป็นสีไม่ต้องใส่เยอะ เพราะว่าถ้าใส่เยอะจะเกิดการเหม็นเขียวได้เนาะค่ะเนาะแล้วก็เนาะค่ะเนาะก็จะหวานละมุนพอดีเนาะค่ะเฮาบ่ต้องเอาหวานหลายค่ะกะว่าใส่น้ำแข็งแล้วหวานพอดีพอดีบ่ต้องหวานมากเนาะค่ะเนาะ เอาเลยเนาะค่ะเนาะแช่เย็นไว้ให้คนในบ้านได้ดื่มด้วยเนาะค่ะเนาะใส่น้ำแข็งแล้วก็ดื่มเย็นๆดับกระหาย คลายร้อนได้เนาะเฮาก็ล้างใบเตยดีๆสะเด็ดน้ำออกเนาะค่ะเนาะแล้วก็เอาใบเตยสดๆนี่แหละค่ะลงไปต้มเนาะค่ะเนาะแต่สีเขาจะบ่เขียวมากมายดับกระหายเนาะค่ะเนาะ หวานหอมละมุนอ่อนๆเด้อจ้าเด้อ ลูกจำปาคำกะ ได้นำมาเนาะเฮาก็ล้างใบเตยดีๆสะเด็ดน้ำออกเนาะค่ะเนาะแล้วก็เอาใบเตยสดๆนี่แหละค่ะลงไปต้มเนาะค่ะเนาะแต่สีเขาจะบ่เขียวมากมายน้ำใบเตยเนาะค่ะเนาะที่เฮาปั่น7-8ใบเนาะค่ะเนาะ ลงไปบ่ต้องใส่หลายกรองแบบหลายๆรอบเลยเด้อจ้าเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะมีฝุ่นเป็นละอองขึ้นมาเนาะค่ะเนาะถ้า